สวัสดีครับ วันนี้ Alternate Gamer จะมาแนะนำเทคนิควิธีการทำตัวละครให้เลเวล 50 ภายใน 1 วันกันนะครับ ก่อนอื่นเลยขั้นแรกนะครับ พอเพื่อนๆเข้ามาในเกมแล้วเนี่ย แนะนำเพื่อนๆก่อนที่จะไปทำ quest ไปทำนู่นทำนั่นทำนี่นะครับ ให้เติมเงินก่อนเลยนะครับ เพราะช่องเราเนี่ยได้ทดลองเล่นมาแล้วนะครับ เล่นแบบเป็นสายฟรีเลย กับเล่นอีกแบบหนึ่งก็คือลองเติมดูนะครับ มันแตกต่างอย่างมีนัยยะสำคัญจริง ๆ นะครับ เราได้ทดลองเล่นแล้วก็ทดลองเติมแล้วนะครับ แล้วก็สรุปออกมาแนะนำให้เพื่อนๆออกเป็น 3 แพ็คแล้วกันนะครับ สำหรับแพ็คแรกนะครับ แนะนำให้เติมขั้นต่ำเลยครับ ขั้นต่ำในเกมเนี่ยก็คือประมาณ 4 ดอลนะครับ เพื่ออะไรเพื่อที่จะเอาเนี่ยครับเป็นตัว อาวุธคลาส S พื้นหลังสีฟ้า เนี่ยครับมันเป็นกิจกรรมเติมครั้งแรกนะครับ เติมเท่าไหร่ก็ได้ขั้นต่ำอยู่แค่ 115 บาทนะครับ 4 ดอลนะครับ เติมเพื่อเอาตัวอาวุธคลาส S ตัวนี้ไปนะครับ มันจะช่วยให้เราปิดมอนได้ไวขึ้นแรงขึ้นนั่นเองนะครับ นี่คือแพ็คแรก ถัดมานะครับแพ็คที่ 2 แนะนำให้เพื่อนๆเติมชุดแฟชั่นนะครับ ชุดแฟชั่นเนี่ยจะใช้ตัว Green Gem 4,000 Green Gem นะครับ ถ้าเราซื้อแล้วเนี่ยเราจะได้อะไร ก็คือเราจะได้พลังโจมตีที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ อย่างธนูเนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตี 3,600 เลย มีเพิ่มว่องไว 15 พละกำลังอีก 3,000 นอกจากนี้นะครับ ตัวชุดแฟชั่นเสื้อ ก็ยังเพิ่มพลังป้องกันนะครับ หมวก หรือว่า เสื้อคลุมเนี่ยก็เพิ่ม เรียกว่าเพิ่มพลังต่างๆ เยอะเลยนะครับ มีนัยยะมากๆ ก็ถ้าเราเลือกซื้อตัว แฟชั่นแล้วเนี่ย เราจะได้แฟชั่นนะครับ และนอกจากนี้เราก็ยังจะได้ตัวเจ้าอาวุธคลาส S ในการเติมครั้งแรกของเราอีกด้วย แพ็คที่ 2 เราก็เลยแนะนำให้เพื่อนๆ นี่นะครับ เติมชุดแฟชั่นนั่นเองนะครับ ใช้ 4,000 Green Gem นะครับ 4,000 Green Gem เนี่ย เราก็ เติมแพ็คนี้แล้วกันนะครับ แพ็ค 29 ดอล มันจะได้ตัว Green Gem มาอยู่ที่ 2,040 นะครับ แต่ถ้าเราเติมครั้งแรกเนี่ย มันจะได้คูณ 2 มันจะอยู่ที่ 4,080 เนี่ยครับ แพ็คนี้ แพ็ค 29 ดอล แพ็คนี้นะครับ แพ็ค 29 ดอลนะครับ ถ้าเติมกับร้านเติมเกมเนี่ย ราคาแพ็คนี้จะอยู่ที่แค่ 659 บาทเท่านั้นเองนะครับ จากเดิมเนี่ย 29 ดอลเนี่ย มันอยู่ที่ประมาณ 900 กว่าบาทเลยนะครับ ถัดมานะครับ แพ็คสุดท้าย แพ็คที่ 3 แพ็คจัดหนักจัดเต็ม เน้นฟาร์มไวไปไวนะครับ แพ็คนี้นะครับ เราแนะนำให้เพื่อนๆเติมเนี่ยครับ แพ็กเกจอุปกรณ์แม่ทัพชั้น A 1 แพ็คใช้ 2,000 Green Gem นะครับ เราจะได้เสื้อหมวกถุงมือรองเท้าที่เป็นคลาส A พื้นหลังสีฟ้า 2,000 Green Gem นะครับ แล้วก็เติมเหมือนแพ็ค2นะครับ ก็คือเติมชุดแฟชั่น เนี่ยเติมชุดแฟชั่นใช้อีก 4,000 Green Gem นะครับ รวมทั้งหมดเป็น 6,000 Green Gem เราจะได้ชุด class A ชุดแฟชั่น และนอกจากนี้ก็ยังจะได้ อุปกรณ์อาวุธ class S สีฟ้ามาอีกอันหนึ่งนะครับ ก็จะรวมเป็นใช้ 6,000 Green Gem 6,000 Green Gem เนี่ยแนะนำให้เติม แพ็คนี้เลยครับ แพ็ค 49 ดอลนะครับ 49 ดอลปกติเนี่ยจะอยู่ที่ 1,617 บาท แต่ถ้าเราเติมกับร้านเติมเกมเนี่ยจะอยู่ที่ 1,079 บาทเท่านั้นนะครับ และนี่ก็เป็น 3 แพ็กเกจที่เราแนะนำให้เพื่อนๆเติมกันนะครับ มันแตกต่างอย่างมีนัยยะจริงๆนะครับ เราทดลองเล่นกันมาแล้วนะครับ ตอนแรกนะครับ ตีได้แค่แบบ 1,800 พอเราเติมเข้าไปเราเล่นไปเนี่ย ตีเป็นหมื่นกว่าเลยนะครับ มันมีนัยยะจริงๆนะครับ แนะนำเพื่อนๆให้เติมเลยอ่ะเพื่อนๆที่เป็นสายฟรีก็อาจจะรู้สึกว่าอ้าวแล้วไม่เติมได้ไหม ผมเป็นสายฟรีนะ ผมไม่อยากเติมเลย ได้เหมือนกันครับ ไม่เติมก็ได้ครับ ที่เราแนะนำให้เติมนะครับ เพราะว่าเราลองเล่นแบบตอนแรกเราเล่นแบบไม่เติมแล้วนะครับ มันจะไปติดที่เลเวลประมาณ 30 กว่า 34 30 35 นะครับ มันไปเจอบอสแล้วมันปิดมอนไม่ลงนะครับ แล้วมันก็แบบ ต้องซื้อขวดเลือด เยอะมากนะครับ มันเปลือง หรือไม่ถ้าอยากจะผ่านให้ได้เนี่ย มันต้อง เล่นกันเป็นทีมเล่นกันเป็นตี้นะครับ ซึ่งลำบากมากเลยนะครับ ก็หลังจากที่เราได้ทำการทดลองเนี่ย แนะนำให้เพื่อนๆเติมดีกว่านะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจจะเติมเกมนะครับ ทางช่องเรามีร้านมาแนะนำนะครับ ร้านประจำที่เราใช้บริการมาอย่างยาวนานนะครับสำหรับร้านจอนชาวไร่ เป็นร้านเติมเกมในรูปแบบของบริษัท ทุนจดทะเบียนสูงถึง 2 ล้านบาทเลยนะครับ แพ็กเกจที่เราแนะนำให้เพื่อนๆเติมเนี่ยขั้นต่ำนะครับ4ดอลเนี่ยของพี่จอนเนี่ยอยู่ที่ 115 บาทเท่านั้นนะครับ จากปกติเนี่ยถ้าเราเติมเองนะครับ 132 ส่วนแพ็คที่2นะครับถ้าเติมกับพี่จอนนะครับแพ็ค29 ดอลนะครับราคาอยู่ที่ 659 บาทเท่านั้นเองนะครับส่วนแพ็คสุดท้ายนะครับแพ็คที่ 3 ที่เราแนะนำเนี่ย49 ดอลนะครับเติมกับพี่จอนนะครับอยู่ที่ 1,079 บาทเท่านั้นเอง ถ้าเราเติมเองนะครับอยู่ที่ 1,600 กว่าบาทเลยนะครับค่อนข้างคุ้มแนะนำเลยนะครับร้านจอนชาวไร่นะครับร้านนี้เราใช้กันมาอย่างยาวนานนะครับแนะนำการันตีโดยช่องเราเองเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจจะเติมเกมนะครับเพื่อที่จะให้เลเวลไปสูงๆเลเวล50ได้ไวๆเนี่ยแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับไปโดนกันได้ครับอีกหนึ่งเทคนิคที่แนะนำเลยนะครับก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยพยายามทำภารกิจไปตีมอนตีบอสกันเป็นตี้เป็นทีมนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาที่เราไปเจอบอสที่มันเลือดเยอะๆหรือว่ามอนที่มันเลือดเยอะๆนะครับเวลาที่เราปาร์ตี้กันเนี่ยมันจะทำให้เราปิดมอนได้ไวขึ้นปิดบอสได้ง่ายขึ้นมันก็จะทำให้ quest หลักของเราครับผ่านไปได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ใช้เวลานิดเดียวนะครับแล้วตัว EXP ที่ได้จาก quest หลักของเราเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวละครเราเนี่ยไปเลเวลสูงๆได้ง่ายๆไวขึ้นนะครับอย่างดูตัวอย่างนะครับอย่างเนี่ยตัวบอสนะครับเนี่ยบอสตัวนี้นะครับเลือดอยู่ที่ 1.6 ล้านเลยซึ่งถ้าเราตีคนเดียวเนี่ยเราไม่ได้เป็นสายเติมนะครับเราจะไปติดแน่นอนเราจะไม่สามารถผ่านได้ด้วยตัวเราเองนะครับแต่ถ้าสายเติมเนี่ยก็อาจจะผ่านง่ายหน่อยแต่ถ้าใครเป็นสายฟรีนะครับแนะนำนะครับให้จัดตี้จัดทีมไปตีบอสเราจะได้ผ่าน quest หลักได้ง่ายๆขึ้นนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับการที่เราเล่นกันเป็นตี้เป็นทีมเนี่ยเราก็จะได้ EXP Party ด้วยยิ่งจำนวนสมาชิก เพิ่มมากขึ้นนะครับค่าประสบการณ์ก็จะได้เพิ่มมากขึ้นแตกต่างกันไปนั่นเองนะครับ และนอกจากภารกิจ quest หลักที่เราได้ทำแล้วนะครับที่มันจะช่วยเพิ่ม EXP ให้เราเลเวลได้ไวขึ้นเนี่ย เพื่อนๆก็อย่าลืมอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือทำภารกิจของตัว quest รองนะครับตัวใบ scroll เนี่ยนะครับใบ scroll ก็จะมี เลเวลของมอนเนี่ยแตกต่างกันออกไปนะครับซึ่ง ตัวใบ scroll เนี้ยมันก็จะมีทั้งภารกิจแบบเดียวภารกิจแบบปาร์ตี้ถ้าเราทำใบ scroll แล้วเนี่ยมันก็จะช่วยให้เรานะครับได้รับรางวัลค่อนข้างหลากหลายเลยอย่างโดยเฉพาะตัว EXP แล้วก็ตัวเงินนั่นเองนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปทำ quest ของตัว scroll quest รองกันด้วยนะครับและอีกหนึ่งเทคนิคที่เพื่อนๆไม่ควรพลาดที่จะทำเลยนะครับนั่นก็คือการตีบวกอุปกรณ์ชุดอาวุธของเรานั่นเองนะครับ อย่างน้อยๆนะครับอาวุธชุดอุปกรณ์ของเราเนี่ยควรที่จะอัพให้เลเวล10ทุกอันเลยนะครับก็ค่อยๆทยอยอัพไปนะครับแล้วก็การตีบวกเสริมเนี่ยเราควรจะตีบวกเสริมนะครับเริ่มจากที่ตัวของอาวุธก่อนนะครับตีบวกอัดเข้าไปนะครับแล้วก็ค่อยๆไล่ตีเข้ามาเรื่อยๆครับพยายามตีบวกให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะมีอุปกรณ์วัตถุดิบในการทำนะครับ เพราะว่าเราไปดูอันดับ top ของเซิร์ฟนะครับเรามาดูกันนะครับ ส่วนมาก top ของเซิร์ฟนะครับเขาจะตีบวกเนี่ยครับ ตีบวกอาวุธเยอะมากเลยบวก20นี้นะครับแล้วก็ไล่ตีอันอื่นมาบวก7บวก9บ้างนะครับ ไล่ เนี่ยอย่างนี้ก็บวกอาวุธเป็นหลักเลยนะครับบวก27เราสังเกตได้ว่าคนที่แบบ เลเวลสูงๆ top เซิร์ฟนะครับเขาจะ มีการ ตีบวกอาวุธก่อนนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็จะเป็น ตัวหมวกนะครับแล้วก็ตัวชุดนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมไปอัพเลเวลของชุดอุปกรณ์แล้วก็ตีบวกเสริมกันด้วยนะครับเราจะได้ปิดมอนง่ายปิดมอนไวตีมอนได้แรงขึ้นนะครับถ้าเราทำตามเทคนิคที่บอกมาทั้งหมดนะครับแน่นอนเราสามารถไปเลเวล50ได้ภายใน1วันแน่นอนนะครับหลังจากที่เราเลเวล50แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถผูกกระเป๋า WeMix Wallet ของเราเข้ากับเกมได้นะครับเราไปดูวิธีการผูกกระเป๋า WeMix Wallet เข้ากับเกมกันนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยอยากสอบถามอะไรเทคนิคเกี่ยวกับเกมนะครับ สามารถเข้ามาในกลุ่ม Open Chat ของเราได้เลยนะครับ เรามีทีมงานคอยช่วยเหลือเพื่อนๆอยู่นะครับ ลิงก์ของ Open Chat จะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ และใครที่สนใจเติมเกมนะครับ ก็อย่าลืมไปเติมเกมกันได้นะครับ ที่ร้านจอนชาวไร่ บริษัทเติมเกมสะดวกรวดเร็วเติมได้ 24 ชั่วโมง การันตีความปลอดภัยด้วยทุนจดทะเบียน 2 ล้านนะครับ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ของร้านจอนชาวไร่ไว้ใต้คลิปนี้เช่นกันนะครับ ใครสนใจอยากเติมอยากทำตัวให้เทพไปเติมกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ คอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับ สวัสดีครับ